อ้าวอันนี้เป็นถัง นี่เป็นฝาถังนะเพื่อนเนี่ยฝาถัง เนี่ย ฝาถังรุ่นรุ่นถังสามร้อยลิตรนะ ฝาถังรุ่นถังสามร้อยลิตรอันนี้บูหนักเหมือนกันเนี่ยเพื่อนนะ นึกว่าจะเบาๆสองร้อยลิตรหนักเหมือนกันถ้าสามร้อยลิตรจะหนักกว่านี้นะเพื่อนสามร้อยลิตรยกสองคนนะ สามร้อยลิตรยกสองคน อันเนี้ย อันนี้เราเชื่อมเห็นไหมเรายันเรายันหมดเลย เนี่ยเรายันหมดเลย พอเรายันเสร็จเรียบร้อยอันนี้อันนี้เราจะไปเราจะเจาะ เจาะฝาบนนะเจาะฝาบน นี่เราก็จะตั้งท่อหนึ่งสองสาม แล้วก็สี่ทั้งหมดสี่เราจะเรียงกันเรียงกันเหมือนตัวใหญ่เลยนะเพื่อนเรียงกันเหมือนตัวใหญ่เลย คือจะเราจะทำแบบนี้มาตรฐานหมดเลย เนี่ยฝารุ่นสองร้อยลิตรนะเนี่ย ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยแต่นี้เราเราจะเจียขอบนิดนึงพอเราทำเสร็จเราจะเจียเก็บรายละเอียดให้เรียบเลยทีนี้ เก็บรายละเอียดให้เรียบแล้วก็จะทาสี ฝาให้ทาสีนะตัวถังไม่ทาครับเพื่อน เพราะถ้าทาได้ก็ก็ไหม้เหมือนเดิมเนี่ย รุ่นสองร้อยลิตร เนี่ยคู่กับตัวนี้เนี่ย รุ่นมาตรฐานแล้วนะรุ่นมาตรฐานเลยเนี่ย เนี่ยรุ่นเนี้ย เราทำเป็นรุ่นมาตรฐานหมดเลยเพราะว่า แต่ก่อนเราเอา เราทำแบบเป็นถังสองร้อยลิตรธรรมดา ปรากฏว่าไปแล้วมีปัญหาเพื่อน ก็คือรั่วมั่ง ขูดเวลาเวลา เวลาอ่าเวลาเอาไปใช้แล้วก็ขูดว่า ขูดอ่าเขาเรียกก้นถังขูดตูดถังเนี่ย ขูดไปก็ทะลุ บางคนไม่รู้ว่าขูดแรงๆก็ทะลุหมดแล้วไปขูดขูดออก อ่าที่จริงก็ล้างธรรมดาก็ก็ได้แล้ว อ่าขูดออกทีนี้เราก็เลย ตัดสินใจว่าเราจะทำเป็นรุ่นมาตรฐานหมดเลยเราไม่ทำรุ่นนั้นแล้ว อันนี้เราจะทำเป็นรุ่นมาตรฐานหมดเลยเอาแบบรุ่นสองร้อยลิตร สามร้อยลิตร อ่า สองร้อยลิตรอ่ะ มันบรรจุได้น้อยผมแนะนำเพื่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอา เอารุ่นสามร้อยลิตรดีกว่า สามร้อยลิตรสามร้อยลิตรผมทำสามร้อยลิตรสี่เอ่อเหล็กหนาสี่มิลนะ สามร้อยลิตรก้นก็ก้นก็สี่มิล อ่าอันนั้นจะใหญ่มันจะใหญ่ใหญ่เท่านี้เลยเนี่ยใหญ่ ใหญ่เท่านี้เลย อ่ามันจะมันจะความคุ้มค่ามันจะมันจะคุ้มค่ากัน รุ่นสองลิตรอันนี้บรรจุได้ถุงพลาสติกได้ได้แค่ยี่สิบโลนะเพื่อนได้ ยี่สิบโล ยี่สิบโลแล้วก็ ถ้าสามลิตรก็บรรจุถุงพลาสติกก็ได้ดู สี่สิบโลอ่ะ สี่สิบโลห้าสิบโล เพราะผมลอง ผมลองบรรจุแล้ว แล้วก็สามลิตรเราอัดก้อนลงได้เลย อัดก้อนนั่นเลย เนี่ยเห็นไหมมันน้อยมันน้อยมันมันไม่ค่อยใหญ่ เป็นไปได้อยากให้มันใหญ่ๆอ่ะเพื่อนให้มันใหญ่ๆจะคุ้มค่ากว่า เนี่ย เห็นไหมสวยงาม เนี่ยเดี๋ยวก็ทำเสร็จก็เจียลบคมลบอะไรทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็สวยงามแล้วทีนี้ สวยงามเลี่ยมเลยทีนี้ เจ๋วเลย เนี่ยเจ๋วแล้วทีนี้ เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้แหละเพื่อน เนี่ยการทำงานของเรา เอออันนี้เราใกล้เสร็จแล้ว อันนี้เราเชื่อมอีกหน่อยนึงแล้วก็เจียทำความสะอาดก็จบแล้วตอนนี้แล้วก็เราจะยึดน็อตเนี่ยยึดน็อตแต่ละช่องนะเนี่ยแต่ละช่องแต่ละช่อง ทั้งหมดอ่า สิบหกกับสิบแปดตัวเพื่อน สิบหกกับสิบแปดตัวน็อต จะยึดน็อต อ่าเป็นมาตรฐานเลย นี่ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเราก็เจาะเหมือนกัน อ่าเข้าพอดีเป๊ะ แล้วก็เราจะ mark mark ล็อกไว้ด้วย ให้น็อตมันได้เท่ากันหมดเลย เวลาเข้า mark ปุ๊บก็ขันน็อตได้เลยเป็นอย่างนั้น อ่ะโอเคครับเพื่อน ขอบคุณที่รับชมครับแจ้ว